แจกพิกัด สาม ร้านของหวานในตำนานนะครับ เป็นร้านที่แบบคนน่ะยอมมายืนรอต่อคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอ่ะทุกคน ว้าวหวานร้อยครับทุกคน เชื่อว่าทุกคนรู้จักร้านนี้อยู่แล้วนะครับ ร้านเขานะฮะดังมากๆ เขาเปิดขายมาแล้วกว่า เก้าสิบ ปีนะครับเฮ้ยกู้เลย เขายืนหนึ่งย่านสี่พระยาจริงๆทุกคน เปิดมาแล้วกว่า หกสิบ ปีนะครับอุ้ยดูดิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับวันจะมาแจกพิกัด สาม ร้านของหวานในตำนานนะครับ บอกเลยว่าทุกคนนะครับไปตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านนะฮะคุณภาพคับแก้วนะครับ การันตีด้วยจำนวนคิวแต่ละร้านนะครับ เยอะมากๆเลยทุกคน เดี๋ยววันจะพาไปดูนะฮะว่าเคล็ดลับความอร่อยของแต่ละร้านคืออะไรนะครับ มาที่ร้านแรกกันเลยนะฮะนี่เพลินชัยขนมปังกาแฟสี่พระยานะครับบอกเลยว่าเขายืนหนึ่งย่านสี่พระยาจริงๆทุกคนเปิดมาแล้วกว่า หกสิบ ปีนะครับ บอกเลยนะครับว่าเด็ดจริงๆครับไปลองกันดีกว่าไป อาม่าทำมาตั้งแต่หกสิบแล้วเหรอครับ อ๋อลูกกี่คนแล้วฮะตอนนี้ห้าคนโอ้เนยนมเอาเนยนมสองครับใช่สองเลยนะแล้วก็เอา
ใส่จานใส่
เอาเอากลมๆเลยได้ฮะเพราะว่าตอนนี้เห็นพี่กุ้งบอกไม่มีหั่นแล้วใช่ไหมฮะเอาตามที่ร้านมีดีกว่าครับ
ฉ่ำไหมอันนี้ยี่สิบห้าบาทเอง
ฉ่ำนะ
ครับ
โอเคมาเดี๋ยวสั่งน้ำกันดีกว่านะครับทุกคนเอาเป็นโกโก้เย็นหนึ่งครับแล้วก็กาแฟเย็นหนึ่งฮะแล้วก็ชาเย็นหนึ่งครับ ได้มาแล้วนะฮะทุกคนนี่เลยครับ น่ากินมากดูดิหูมันแบบ ดูกรอบนอกนุ่มในสุดๆเอ้ยยังไม่ได้กินเลยนะอันนี้มาลองชิมเลยดีกว่า สรุปเราสั่งมาสามชิ้นเลยนะครับเพราะว่า ลืมไปว่าเรามีสามคน
คนละชิ้นนะเนาะ
โอ้ยดูดิ โอ้ยน่ากินมาก อืม ฉ่ำมาก โอ้ฟินมาก อืม ขนมปังคือกรอบมากแล้วก็คือแบบอบมาแบบถูกต้องสุดๆเลยมันแบบ ความนุ่มอะข้างในอะมีแบบเบาบางนึกออกป่ะแต่ว่าฉ่ำเนยแล้วก็แบบฉ่ำนมสุดๆฟินมาก กินคู่กับโกโก้น่าจะดีนะทุกคนนี่ สั่งมาเป็นโกโก้เย็นนะจ๊ะ อื โกโก้ของทางร้านเขาอะแบบเข้มมันทำให้สองอย่างนี้เข้ากันสุดๆเลยกลมกล่อมมากครับทุกคน เอาจริง ให้เบอร์หนึ่งเลยนะตอนนี้ มันมีความกรอบแบบ extra มากทุกคนฟินมาก สิ่งที่ดีที่สุดคือออกจากเตาปุ๊บกินเลยอร่อยที่สุดแล้วเก็บไม่ได้ของแบบนี้ต้องมากินที่ร้านนะฮะทุกคนอืมเดี๋ยววันจะพาไปดูเคล็ดลับความอร่อยของขนมปังร้านเขานะครับทุกคนไปตามมาฮะ และนี่นะฮะคือเคล็ดลับความอร่อยครับทุกคนนี่จานแฮ่ไม่ใช่นะครับนี่เลยคาร์เนชั่นข้นหวานฉลากขาวแดงกระป๋องนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าหวานมันลงตัวสุดๆเลยนะครับทุกคนอะไรนะครับมา ไม่เคยเปลี่ยนเลยใช้แต่คาร์เนชั่นตัวนี้เลยใช่ไหมหก หกสิบสองปีก็คือคาร์เนชั่น คาร์เนชั่นแบบข้นหวานคืออยู่คู่อาม่ามานะฮะขนาดนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขานะครับใช้นมคุณภาพดีเยี่ยมจากนิวซีแลนด์เลยนะครับบอกเลยว่าเข้ากับขนมปังสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่กุ้งต่อครับไปใช้คาร์เนชั่นข้นหวานกับตัวขนมปังถูกไหมฮะ
ใช่มันหอมกว่ายืด ใช่ใช่
แต่ว่าตัวเครื่องดื่มคือใช้ตัวคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าด้วย
มันใช่เอ็กซ์ตร้าใช
อ๋อใช้ผสมกันเหรอฮะ
่ ทั้งสองแบบ
อ๋อ
ใช่
โอ้มันจะทำให้แบบกลมกล่อมมากขึ้นเหรอฮะ
ใช่รสชาติเข้มข้นแล้วก็หวานมันแล้วหอม
อ่าอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณครับอาม่าขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ดีมาก จะจะจะโชคดีแหละแข็งแรงแข็งแรง
ครับอาม่าก็แข็งแรงแข็งแรงเจอกันครับอาม่าสวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านถัดไปนะครับทุกคนไปครับ
ครับกองแต่จะ
ร้านเขานะครับชื่อว่าออนล็อกหยุ่นนั่นเองนะครับวันเชื่อว่าทุกคนนะครับรู้จักร้านนี้อยู่แล้วนะครับร้านเขานะฮะดังมากๆเขาเปิดขายมาแล้วกว่า เก้าสิบ ปีนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ได้ดังแค่หมู่คนไทยนะทุกคนเพราะว่าที่ต่อคิวอยู่ข้างหลังวันนี้มีแต่ต่างชาตินะฮะ สั่งได้เลยไหมครับ อันเนี้ยครับผมไข่ดาวใส่แฮมไส้กรอกเบคอนหนึ่งครับแล้วก็เอาเป็นสังขยาครับอันนี้คือได้ขนมปังมาด้วยถูกไหมฮะโอเคครับแล้วก็เอาตัวนี้เลยฮะ Toast with butter sugar ครับ ที่บอลสั่งทั้งหมดนะครับมาแล้วนะทุกคนแต่ว่าบอลไม่สั่งนั่น
เพิ่มมาเพิ่ม
หรอใครสั่งไข่เจียวมาให้กินครับ
ไม่อันนี้ร้านแนะนำร้านบอกว่าอันเนี้ยเป็นขนมปังชุบไข่
อ่ะ อืม
มีขายเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์หยุดนะคะแต่เลิกเนี้ยไม่ได้กินก็คือถ้าใครจะกินก็ลางานมากินเท่านั้น
อ่า อ่าโอเค น่ากินมากแต่สิ่งที่วันจะกินก่อนทุกคนเลยก็คือไม่ใช่กินก่อนทุกคน <laughs> กินกินก่อนเว้นทุกคนคืออันนี้ครับเพราะอันนี้นะฮะถ้าสมมติไม่กินมันจะแข็งมันโดนลมมันจะแข็งมันจะไม่นุ่มมา นี่นะครับไปลองดูเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะครับทุกคนนี่ น่ากินมาก
สีพีชมากอะ
อืม อืม
เนื้อเป็นไง
เนื้อขนมปังนุ่มมากแล้วก็สังขยาแบบ หวานกำลังดีเลยอ่ะอืม ต้องจิ้มให้โดนแบบ ตัวนมด้วยนะอืม ไป
อืมฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก แต่ว่าเราต้องจัดแจงให้ดีนะครับเพราะว่าเรามีขนมปังกี่ชิ้นนะครับแล้วก็จิ้มในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
อ๋อตอนหลังมันจะหมด
ใช่ ต้องไปจิ้มตอนนี้ก็อาจจะได้อยู่นะใช่ไหมอืม
ได้เขาบอกว่าซอสเนี้ยเป็นทีเด็ดของร้านเลย
เป็นทีเด็ดของทางร้านนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนตัว มะเขือเทศนะครับบวกกับซอสพริกนะฮะแล้วก็บวกกับไม่แน่ใจซอสดำอืมเป็นซอสสูตรพิเศษนะครับเขาบอกว่าเราผสมเองก็ไม่ได้แบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองชิมกับแบบหลายๆเมนูนะครับ
ซอสดำอันเนี้ยไม่เป็นซอสสูตรพิเศษอะไม่รู้ซอสอะไร
ยกเว้นตัวนี้เพราะอันนี้เป็นเนยนมอันนี้เข้มข้นแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องจิ้มอะไรแล้ว
นี่ไง
กาแฟครับนี่เพราะว่าทางร้านนะครับเขาบอกว่ากาแฟคั่วเองเดี๋ยวลองชิมดู อืมหอมมากจันน่าจะคั่วเข้ม มาไหนลองชิมสิ ชิมซอสนี้ก่อนใส่ไข่ก่อนปกติทั่วไป
อุ้ยใช่หรือเปล่าใช่เปล่า
ใช่แล้ว
เขามีอันนี้แยกให้นะ
เมื่อกี้บอลใส่ซอสนี้เข้าไปนะครับมันเปรี้ยวจัดเลยทุกคนตอนชิมนะครับเพราะพี่ทิงเตือนก็เลยใส่ซอสถั่วเหลืองเข้าไปเพิ่มแทนแล้วก็นี่
ชอบกินเปรี้ยวเป็นไงล่ะ
เรียบร้อยเหยาะหน่อย นะฮะไม่เป็นไรชิมไส้กรอกก่อนแล้วกันกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะ จิ้มให้ดูนี่ครับ
เราไม่คนซอสก่อนเหรอเขายังไม่คนมาให้นะ
ใช่เหรอ
ใช่มันแยกอยู่ใช่มันแยกอยู
ต้องคนจริงเหรอ อ๋อ โอเค
่
อืม มันจะออก เปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆเบาๆมันจะอร่อยอืม แต่ว่าเราก็ทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ย ใช่แต่ถ้าหมดเดี๋ยวเราก็จะพยายามทำเพราะว่า ถ้ากินตรงนี้น่าจะหมดครับทุกคนไป ไข่อืม
อืม
ฟินมากดู
เยอะมาก
เยอะมากไข่ดาวนะครับ หรือใครที่แบบชอบออมเล็ตก็สามารถสั่งได้นี่ชอบกินไข่ดาวครับ อืม ราดลงไปกับเบคอนอย่างฟินนะครับกับซอสพิเศษของทางร้านนะครับนี่ เข้ากันดีมากๆ อืม โอ้โหทำทำน่ากินมากนะฮะทุกคนดูดิ
อืม
อืม อืม very good เลย บอกว่าอันนี้น่าจะเข้ากับน้ำจิ้มอันนี้มาก ขนมปังชุบไข่นะครับนี่ อืม
อ๋อมันเป็นขนมปังข้างในเหรอ
น่ากินจริงเออมันเป็นขนมปังข้างในอย่างนี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราขอจิ้มเลยไปช่ำๆ ซอสจะหมดแล้วทีเดียว <laughs> ปาดเข้าไป
เอามาส่งเองนะ
หืม ของดี
อ้าวเรากินซอสซะหมดเลย
เดี๋ยวทำใหม่ได้
อ่าแล้วลอง
อืมดีเลยอ่ะ
อันนี้คือขนมปังเหรอ
อืมเนี่ยขนมปัง
ใช่คือขนมปัง
อ่ะจิ้มกับซอสพิเศษ ซอสสูตร แต่จิ้มกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านก็คืออร่อยมาก เข้ากันได้ดีสุดๆ อืม เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะครับอยากชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะแห้งเกินไปนะฮะทุกคนนี่ มา นี่ขนมปังปิ้งนะครับ เนยนม
ปังราดนม
อืม อืม ความกรอบกำลังดีเลยอืมแล้วก็ ชุ่มนมมากๆอร่อย อืมกวาดนี้เวลาเรากินก็กวาดนี้กวาดเข้าไป กวาดเข้าไป อืม เนื้อกินคู่กับกาแฟ work มาก เข้ากันดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของร้านแล้วว่าใช้นมอะไรเนาะที่ทำกาแฟแล้วก็กับขนมปังปิ้ง
วันนี้ยังไม่มีซีนผสมเองเลย
นี่ไง
อ้าวเปรี้ยวชัวร์
เมื่อกี้เขาบอกว่ามะเขือเทศเยอะพริกน้อย
อันนี้บอลมะเขือเทศน้อยพริกเยอะ
ไม่จะใส่เยอะเกินเดี๋ยว
ไม่มีใครบอกเลย
เหมือนไหม
ไม่เหมือนอ่ะ
โอเค
อืม
ขอเขาดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่กับเฮียช้างใช่ไหมครับ
ครับเฮียช้าง
สวัสดีครับเฮียช้างก็คือเป็นเจ้าของ
อือฮึธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจครอบครัว
อ่า
อ่าออนล็อกหยุ่นนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับเฮียช้าง
ก็เก้าสิบ
เก้าสิบปี
ถ้านับเป็นรุ่นก็รุ่นสาม
โอ้รุ่นสามแล้วเมนูอะไรขายดีสุดที่แบบต้องสั่ง
อืม อืม ช่วงหลังนี้ไข่กวนนะ
ไข่กวนอ่าเขาก็สั่งบ่อย
อ่าแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งสี่อย่างใช่
ท็อปปิ้งสี่อย่างก็แล้วแต่คนชอบ
แล้วก็มีเนยนม
ในนม
อ่าเนยนมเพราะมันจะเข้ากันอ่ะ
ทานง่ายกินคู่กับเอ่อกินคู่กับชากาแฟก็ดีใช่ไหมฮะ
เออทานง่ายสะดวก ใช่ใช่ไอตัวนี้ไออย่างกาแฟเนี่ยของผมว่าคั่วเองใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจว่า ครับความหวานที่เราได้มานี่คือได้จากเอ่อ
คือเราก็ลองลองหลายตัวละ
ครับ
ไออย่างนมข้นอย่างเงี้ยเราก็ลองลองนะจงมาลงตัวที่คาร์เนชั่น
ครับ อ่าก็คือใช้คาร์เนชั่น
อ่าเพราะว่า มันจะเข้ากันพอดี
ก็คือใช้คาร์เนชั่นข้นหวาน
ใช่ใช่
แล้วใช้คาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าด้วยไหมฮะ
ก็เอ็กเอ็กต้าก็เออผสมกันอ่าฮะ
ผสมกัน ปกติหน้าที่เฮียช้างก็คือ
ทั่วไป
ทั่วไปเมื่อกี้เห็นเอ่อเก็บเก็บอยู่
เออ ใช่
ทำทุกอย่างเลย
เออ
กันเองสุดๆเลยเฮียช้างยันปิดปกติเปิดกี่โมงครับเออลืมถามเลยหกโมงเช้า
ยันปิดร้านน่ะถูบ้าน ปิดร้านเลย หกโมงเช้า หกโมงเช้าปิดบ่ายสองครึ่ง
ปิดบ่ายสองครึ่ง
ใช่ <laughs> ขอบคุณมากขัอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณคร บ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านที่สามนะครับร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ร้านนี้นะฮะเคยทำให้อ่าได้ล้านวิวแล้วแต่ไม่ใช่จากบอลนะจากนัทนั่นเองนะครับ ร้านโกโก้อาม่านะครับซึ่งเป็นร้านที่แบบคนน่ะยอมมายืนรอต่อคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นานแค่ไหนแล้วจะถึงชั่วโมงหนึ่งไหมนะครับไป คิวก็เยอะนะข้างหน้าดูดิเยอะมากนี่ขดเข้าไปอีกใช่ไหม
คอยมานานยังครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
เฮ้ย
ต้องให้เขาจริงๆอ่ะเขาเป็นโนหนึ่งจริงๆเรื่องโกโก้นะฮะทุกคน สวัสดีครับเอา โกโก้สองครับแล้วก็เอาขนมปิ้งเอ้ยไม่ใช่ขนมปังปิ้งคู่หนึ่งครับ ได้มาแล้วนะฮะทุกคนอันนี้นะครับเป็นโกโก้อาม่านะครับแก้วละหกสิบบาทนะครับนี่ครั้งแรกนะตื่นเต้นมากนะในการชิม หืมข้นมากนะครับทุกคนดูดิโอ้ ว้าว ข้นสุดๆไปเดี๋ยวเราขอชิมตัวนมข้างล่างก่อนนะครับ อืมมันว่ามันต้องเข้ากันมันต้องแบบรอมันละลายนิดนึงไหมแต่เขาให้ช้อนมาด้วยนะฮะเราสามารถที่จะแบบตักกินอย่างนี้เลยก็ได้นะครับนี่ อืม อืมเข้มข้นมากแล้วก็มีความแบบมันหอมแบบดีมากๆแล้วก็มันเป็นโกโก้ที่แบบเข้มข้นอ่ะอืม ต้องกินคู่กัน อืมเนี่ยเราก็ดูดนะอืม อืม ฟินนะ บอลว่าตรงเนี้ยคือฟินที่สุดตรงที่แบบ
ตรงไหนครับ
ตรงเนี้ย ที่แบบมีน้ำแข็งด้วยนึกออกป่ะแล้วก็ผสมตัวโกโก้เข้าไป อืมแล้วดูดตาม ฟิน โหทุกคนเคล็ดลับความอร่อยยาวนาน สี่สิบ ปีของเขานะฮะคือเขาใส่แบบคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้านะครับสามส่วนสี่เลยอ่ะแต่ว่ารสชาตินะฮะไม่กลบกลิ่นโกโก้แม้แต่น้อยเลยฮะทุกคนโหคือดีมากๆครับส่วนตัวโกโก้ข้นหนึบนะครับอาม่าก็จะใช้โกโก้นะครับผสมกับคาร์เนชั่นข้นหวานนะครับทำให้รสชาติแบบโหนัวมากๆแล้วก็เข้มข้นสุดๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราไม่สามารถที่จะสั่งหวานน้อยได้นะทุกคนก็คือเปิดต่อมไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหวานร้อยครับทุกคนจัดไปนะฮะแต่ว่าส่วนตัวบอลอ่ะบอลรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอกินจริงๆได้มากินครั้งแรกจริงๆไม่ได้หวานขนาดนั้นนะทั้งๆที่บอลตักแบบตัวโกโก้หนึบเข้าไปทั้งคำแบบเนี้ยเออมันโอเคเลยแล้วแบบเนี้ยพอแบบ ทิ้งให้มันละลายเพิ่มขึ้นมันอร่อยมากขึ้นด้วยนะมามาที่ขนมปังนะครับขนมปังปิ้งอันนี้บอลสั่งเป็นนมเนยนะฮะเนยนมนั่นเองนะครับเนยนม เนยนมเย่นี่ ฉ่ำ บอกเลยว่าฉ่ำมากดูด้านนี้นะครับนี่ ว้าว เนยนมคือที่สุดแล้ว
เขาราดนมให้ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำมากราดนมฉ่ำมากจริง
อ่ะลองจิ้มไหม ไหนๆก็ไหนแล้ว
จิ้มอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ก็จะดีนะ
เมิดมา
มาดิเมิดเลยนี่ เมิดเซล
มันก็เหมือนแบบปังเย็นปะ
เมิดเซล อื
เออ
มโอ้ย อืม นี่ถ่ายโฆษณาอยู่หรือเปล่าเนี่ยอร่อยจริงทุกคน ไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะส่วนตัว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ สาม ร้านของหวานระดับตำนานนะครับใครชอบร้านไหนนะฮะก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับใครนะครับที่เป็นสายของหวานนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีร้านของหวานแบบเด็ดๆมาฝากอีกนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งกดไปแล้วนะเมื่อกี้โอเคนะเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย ปิ้ว